นั่งลง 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 ไฟแช็กตาสัก ไฟแช็กตาสัก เป็นตาสักตี เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแป๊บนึง จะไปตีนะ จะมาเยี่ยวใส่ มันจะมาเยี่ยวแล้วแหละ มันจะมาเยี่ยวเลย มันจะมาเยี่ยวน้องโนอาเลย เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวแป๊บนึง มันร้อนอยู่เนี่ย เห็นไหม มันร้อนนะคะ น้องโนอา มันร้อนมากเลย อะไรที่ทำเสร็จน่ะ น้องโนอาจะเอาปลาใช่ไหมล่ะ เอาปลาเนาะ ให้ยายเอาปลาให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก อย่าเพิ่ง อย่าจับ ตื่นแล้วลูก กิน เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวให้อิ่มก่อ เอาข้าวก่อนเอาข้าวใส่ก่อน เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วยอ่ะเอาข้าวด้วยอ่ะ เนี่ยเอาปลาใส่ เอาข้าวใส่ เอาปลา นี่ไงปลาอยู่มือปลาอยู่มืออ่ะเนี่ย อ่ะ นี่ไงข้าวอ่ะ น้องเอาข้าวเอาข้าวใส่ด้วย กลืนก่อนกลืนก่อน กลืนหรือยัง กลืนก่อนลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง น้ำอยู่ไหนอะน้ำอะเอาน้ำมาด้วยเร็ว เอากินข้าวเร็ว กินข้าวเร็วนี่ กินกิน พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วล้างเลย อ้าม กลืนก่อนกลืนก่อน กลืนก่อนลูกเดี๋ยวติดคอ อย่าเช็ดอย่าเช็ดมืออย่า เช็ดเสื้อ เต็มหมดเลย เลอะเสื้อเลอะหมวกเดี๋ยวแม่ตี คายทำไมล่ะลูก หนูคายทำไม อย่าทำเจ็บ เจ็บมือ ครับ ครับ สาธุ สาธุเร็ว สาธุ พระไปแล้ว พระไปแล้ว พระมาบิณฑบาต น้องโนอาสาธุยัง สาธุกันเนาะ สาธุนะ สาธุ ไหน เดี๋ยวยายตี ไหน ยายตี พระ สาธุ กราบด้วย สาธุ พระ สาธุ พระไปแล้ว พระไปแล้ว ใครเป็นอะไร ใครเป็นอะไร เอาเร็วๆ คืนเร็วๆ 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 ไม่จับ ไม่จับ นั่นยายให้กิน กินหรือยัง กินก่อน กิน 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 ยายกิน ยายกินกับน้องโนอาเลย น้ำยาย น้ำหนูอ่ะ เออ น้ำยายเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวยายกินเอง น้ำยาย น้ำยาย ใครขู่ ใครขู่ยาย ใครขู่ยาย อ่ะกลืนกลืนเร็ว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  เอ้ยใครขู่ยายยายกลัวแล้วยายกลัวแล้ว ยายกลัวแล้ว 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 กลัวแล้วครับ กลัวแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเจ็บคอ เอาไว้เอาไว้ ไม่ต้องทำไม่ต้องจับเดี๋ยวยายจับเอง ของยายเดี๋ยวยายจับเองเนาะ หนูกินข้าวให้หมดก่อน ไม่พอแล้วยายกลัวแล้ว ยายกลัวแล้ว โอ้โหขาใครเนี่ยขาใครโดนกับข้าวนะ ปลา น้ำยายเดี๋ยวยายกินเอง เดี๋ยวยายกินเอง น้องรีบกินนะรีบกินนะห้ามอมนะ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง วายอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วยายเก็บนะ ยายเก็บนะ มันใหญ่ไปเดี๋ยวติดคอ อิ่มยังลูก อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วไปล้างมือไป เดี๋ยวยายกินเอง เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเนาะเสียงอะไรกรู เสียงอะไรเนาะ อิ่มหรือยังอิ่มแล้วเนาะ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา มาไปออกมา เต็มเสื้อหมดแล้ว มาของยาย เดี๋ยวยายกินเองเดี๋ยวยายกินเอง เอาก็ยายเดี๋ยวยายกิน ยายยังไม่หิวบังคับยายกินอ่ะ ได้ไหม เดี๋ยวยายเก็บเดี๋ยวยายเก็บเอง นะ ไม่ต้องขู่ ยายกลัวแล้ว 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 ยายกลัวแล้วครับ อย่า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  ไฟแช็กตาสัก ไม่เอา ไม่เอา ห้ามทำ ห้ามทำเลย กลัวแล้วครับ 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 กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้ว พอแล้วมั้งเจ็บคอ ใครทำเลอะหมดนะใครทำเลอะเลย ใครทำเลอะน้องนัวใช่ไหม น้องนัวใช่เปล่า ล้างปากหรือยัง ล้างมือหรือยัง ล้างปากหรือยัง ล้างปากเลย ปากเลอะเลย เอาไปล้างมือปะ ล้างมือล้างปาก ปิดน้ำก่อนเร็วๆ ปิดน้ำก่อน ปิดดีๆ ปิดแล้วก็เก็บ เก็บ ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ เอาไปล้างมือ กระดุงกระดุงกระดุง ตุ้ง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  ไข่น้อง ไข่น้องนี่เก่งจังเลย อันนี้กินข้าวนิดเดียว กินข้าวไม่เก่ง ว้า ว้า เออ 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 เดี๋ยวขาเก่งขึ้นก่อน ขาเก่งขึ้นก่อน เอามือมา ยาใส่มือ ยาใส่มือ จูด ยาใส่มือแล้วก็น้ำดู ถู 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 เปียก ไป ออกไประวังนะ เช็ดก่อน เช็ดเท้าก่อน เช็ดเท้ายัง เช็ดปากก่อน ใครทำเลอะฮะ ใครทำเลอะ น้องวาใช่เปล่า ใช่เปล่าครับ น้องวาทำเลอะเลย